รุ่นแรกที่เปิดตัวขายจริงนะของโลกรุ่นเนี้ยแต่เงียบกริบ แต่ iPhone ออกสีใหม่ดังทั่วโลก สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ OHOTIPS นะครับ ซึ่ง จริงๆก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ คือเลื่อนเฟซเล่นอยู่ไงก็ไปเจอนี่เลย มันเป็น สีใหม่ของ iPhone คือแบบ ผมเลยคิดในใจไอ้เหี้ยแค่สีใหม่ มึงตะลึงกันทั้งทั่วทั่วโลกทั่วประเทศ กูไม่เข้าใจจริงแค่สีใหม่ งงไหม หรือว่าเป็นผมคนเดียวว่าผมแบบเฉยๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ งงผมงงว่าตะลึงทั้งโลก แบบ iPhone ไม่มีอะแดปเตอร์ตะลึงทั้งโลก ตะลึงทั้งประเทศ งง งงมาก แบบเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาดูอะ ขึ้นรูปที่ผมที่แชร์มาแล้วกัน ก็คือ ผมงงว่าเหี้ย คือยังไงวะแค่ แค่สี iPhone ออกใหม่ตะลึงทั้งโลก ไม่รู้เลยผมคิดอะไรในหัวก็ไม่รู้แบบหรือว่าผม ไม่ได้ยุ่งอะไรกับ iPhone วะก็เลยเห็นว่าเฉยๆเฮ้ยตะลึงเยอะจริงผมผมเห็นเพื่อนแชร์ก็เลยแชร์มาเนี่ย อันเนี้ยเห็นแบบเพื่อนในในเฟซอะแชร์มาแต่แต่เขาแชร์มาเยอะแบบสีนี้สีนี้แบบตะลึงทั้งตะลึงทั่วประเทศจริงในเฟซผมเนี่ยโอ้โหแบบแค่ iPhone สีใหม่ iPhone สีใหม่ แค่นี้ แค่นี้ งงมากเลย ทำไงดีวะ ผมแล้วผมลองมอง ย้อนไปว่าเอ้ยโทรศัพท์อะไรที่มันเปิดตัวแล้วว้าววะสำหรับผมนะ มันมีอยู่รุ่นหนึ่งก็คือ คือ แซด ที อี Eglon เนี่ยถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยนะ คือมัน มันเป็นโทรศัพท์ที่อันนี้ว้าวสำหรับผมนะมันเป็นนวัตกรรมใหม่เลยก็คือ มันไม่มีกล้องหน้าเลยมันไม่มีติ่งมันไม่มีรูมันไม่มี pop-up เลยคือ กล้องมันอยู่ข้างในจอ อะว้าวไหม หรือ แต่คนอื่นมันไม่ว้าวแต่แต่เขาเปิดตัวมานานแล้วแต่สำหรับผมมันว้าวนะแต่ที่จริงอันนี้มันไม่ใช่รุ่นแรกของ มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็น รุ่นแรกที่เปิดตัวขายจริงนะของโลกรุ่นเนี้ยแต่เงียบกริบ แต่ iPhone ออกสีใหม่ดังทั่วโลก แต่มันไม่ใช่มันเป็น concept phone มานานแล้วแต่ ยี่ห้ออื่นอะ vivo vivo oppo oppo ออกมานานแล้วแต่อันเนี้ยมันทำออกมาขายจริง ก็คือรุ่นแรกของโลกที่ออกมาขายจริงก็ไม่ว้าว แต่ย้ำอีกทีว่าเฮีย Apple มีสีใหม่วะเฮียว้าวทั่วโลก อืม นี่สำหรับผมนะ ยังไงก็เป็นสำหรับผมอะก็ไม่รู้ดิก็แบบมันเฉยๆอะก็ อันเนี้ยสำหรับผมมันน่าว้าวกว่าไหมแบบเทคโนโลยีมันไปไกลมากอะ
Wow.
คือแบบอันนี้เดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้คร่าวๆนะสเปคสำหรับผมมันก็โอเคนะจอ ที่กำลังฮิตตอนนี้ไอ้ค่า frame rate อะไรเนี่ยที่กำลังฮิตก็ เก้าสิบเฮิร์ตซ์ก็โอ้โหพอสมควรเลยดีเลยแล้วก็รองรับ ห้าจี กล้องหลังสี่ตัวแต่ผมไม่ไม่พูดรายละเอียดนะอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้พูด คือแบตเตอรี่ก็ให้มาสี่ สี่พันสองมิลลิแอมมีเนี่ยมันก็แถมชาร์จไวมาให้ด้วยนะสามสิบวัตต์ เนี่ย เงียบกิ๊บ ย้ำอีกทีว่าเงียบกิ๊บเลยคือนวัตกรรม มันไปไกลมากแล้วอะ หรือเป็นเพราะแบรนด์นะผมว่าน่าจะเป็นเพราะแบรนด์แต่ก็งงอยู่ดีว่ามัน เป็นนวัตกรรมที่คน เองไม่เคยทำโทรศัพท์ยังไม่เคยออกมาขายจริง แต่ แซด ที อี มันออกมาขายแต่ ข่าวเขาทำนะเขาเปิดตัวก็ รู้กันทั่วโลกนะถ้าสำหรับคนติดตามหรืออะไรอะแต่ ทำไมอะมัน ไม่มีใครสนใจไม่มีใครมาโพสต์ว่าเฮ้ยนวัตกรรมแบบโอ้โหมันไปมันทำได้จริงเหรอวะมันถ่ายรูป ได้เหรอวะ แต่นี่ผมก็ยังไม่ได้จับตัวจริงหรืออะไรนะเพราะมันไม่ได้เข้าประเทศไทย เพราะว่าแต่มันข่าวข่าวมันก็ออกมาเยอะนะเพราะผมเคยแชร์พวกในดอยแซนใน อะไรนะเว็บไซต์ของ สยามโฟนอะไรเงี้ยแบบโอ้เขาก็ดังดังเยอะแยะนะ แต่ ทำไมอ่ะ Apple เปลี่ยนสีใหม่ว้าวทั้งโลกกูย้ำหลายรอบแล้วเนี่ย Apple ไม่แถมนู่นนี่นั่นว้าวทั้งโลก Apple กล้องใหม่ว้าวทั้งโลก แต่มีติ่งมันเริ่มข้างหน้า อืมบอก อันนี้ถ้าจะด่าผมก็ด่าแล้วบอกแฟนๆ Apple เนี่ย บอกตรงว่า ฝั่ง Android มันไปไกลมากแล้วนะ อันนี้จริงๆอันนี้คืออัดคลิปมาแค่แบบผมตกใจเลยว่าทำไมคนถึง เปลี่ยนสีใหม่ว้าวแชร์กันตึม แบบเนี้ยแบบ อะไรแต่สำหรับผมนะถ้าถ้ามีใครคิดต่างก็เม้นได้มีมาอะไรมาคุยกันผมก็อยากบอกว่าผมคิดต่างอย่างนี้เฉยๆแค่นั้น ก็งงผมงง ตึบเลย ย้ำอีกทีว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่นะรุ่นเนี้ยแบบมันยังไม่มีออกมาเลยนะมีรุ่นแรกที่ขายได้รุ่นแรกของโลก ถ้าถ้ามี หรือมีถ้าผมผิดอะไรก็ลอง คอมเมนต์มาดูว่าเอ้ยมันมีอีกรุ่นนึงนะอะไรเงี้ยก็มาแชร์กันได้ ต้องออกสีใหม่มั้งถึงดังว่า ต้องออกสีน้ำเงินถึงดังเหรอ กูไม่เข้าใจ แล้วบอกตรงราคามันถูกนะถ้าสมมติว่าเข้าไทยไงมันก็ประมาณ ที่ผมดูนะมันไม่เกินสองหมื่นหรอกมั้ง เนี่ยใช่มันไม่เกินสองหมื่นถ้าเข้าไทยนะ งงมาก <laughs> คือเงียบมากเลยมันไม่ดังจริงนะ อย่างผมเคยมีประสบการณ์ผมเคยซื้อไฟ X มา ไฟ X ที่มันกล้องหน้า pop-up อะ แบบ ที่ขายได้จริงที่ขายในประเทศเรานะแต่ขายได้ในประเทศเราที่เป็น pop-up ของประเทศเรานะเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยที่มันออกมาขาย ไฟ X ไฟ X หนึ่งนะ ผมซื้อมา ไม่มีใครรู้จักเลยวันนั้นผมไปเรียนด้วยแล้วผมแบบ เปิด Talking Dict ในโทรศัพท์อย่างเงี้ย ไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วผมก็ ทำเลื่อนแบบเลื่อนปุ๊บขึ้นมา แบบมีเพื่อนในเซกมาถามเฮ้ย โทรศัพท์อะไรวะ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันมันคืออะไร อย่างเงี้ยผมว่า คือเขาไม่รู้ผมว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รู้มันโฆษณานะหรือเป็นเพราะแบรนด์หรืออะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจหรือแบบนอกสายตา เออก็ไม่รู้อะแต่ คืออันนี้ในความคิดผมนะ แต่ ถ้ามีใครคิดต่างหรืออะไรอยากบอกอะไรผมก็ลองคอมเมนต์ดู จริงผมก็ คือผมก็เคยใช้ iPhone นะแต่ เลิกก็เลิกใช้ไปนานแล้วก็ลองใช้ Android มาสักพักระยะหนึ่งแล้วก็ มันก็ไปไกลมากทำอะไรได้เยอะ เพราะว่า iPhone มันทำได้แต่ของมันเป็น Ecosystem ของมันนะเขาเรียกว่า Ecosystem แล้วกันใช่ไหม รู้ไหมเนี่ย <laughs> กูก็ไม่รู้ อืมก็งงเหมือนกัน ไม่เข้าใจ ต้องเปลี่ยนสีโทรศัพท์ถึงดัง ต้องออกสีใหม่มาถึงดังต้องเป็นขอบเหลี่ยมเหมือน iPhone ห้าถึงดังแล้วก็หาว่า นู่นก๊อปนี่ก๊อป โอ้กูออกมาพูดความรู้สึกแบบถ้ามีใครสั่งลองคอมเมนต์ได้อันนี้ งงไงก็เห็นคนแชร์เยอะอันนี้ประเด็นเลยเห็นคนแชร์เยอะว่าเปลี่ยนสีเฮ้ยทำไมสีโหสีนี้ ดังทั่วโลก สีมัน กูงง iPhone เป็นสีดัง งง iPhone กล้องสิบสองล้านดัง งง หน้าจอหกสิบเฮิร์ตซ์ดังกูงง iPhone จอ iPhone จอเล็กลง ดัง ทั่วโลกแชร์ตึม โอ้ย งงไม่เข้าใจ โอเคผมมาแค่นี้แหละแค่ ก็คือที่จริงวันนี้ก็ไม่คือคลิปไม่ได้ลงนานเพื่อนไม่ค่อยว่างผมก็ไม่ว่างมาอัดอะไรแบบความในใจแบบ อันนี้แบบที่จริงก็ไม่ได้อ่านนะแต่ย้ำอีกทีว่าเห็นคนแชร์เยอะเยอะมากในเฟซผมอะ ไอ้เรื่อง iPhone อะ แล้วผมก็ อะไรวะแค่เนี้ยแค่เนี้ยอยากได้จังสีนี้สีนี้อื้อหือ แบบ มีอะไรไหมวะ ทั้งๆที่มึงก็ใช้ iPhone อยู่แล้วมึงก็ใช้ไปดิ อันเดิมก็ได้ มันไม่แตกต่างอะไรกับ สิบเอ็ด หรอก ไหนบอกว่า iPhone ใช้ได้นาน กูเห็นก็เปลี่ยนกันทุกรุ่น ทุกครั้งที่ออกมาใหม่ ไม่แตกต่างอะไรกันที่แบบ เคยเพื่อนมาว่าผมผมเปลี่ยนโทรศัพท์ มึงก็ไม่แตกต่าง มึง iPhone หก ก็เปลี่ยนมา เจ็ด แปด เก้า X หาเหวอะไรของมึงก็เปลี่ยนไม่เห็นว่าตัวเองบ้างเลย งง ใครมีคอมเมนต์ก็ ลองคอมเมนต์นะ อันนี้นี่ผมอยากคิดต่างหรือแบบเอาความคิดส่วนตัวผมมาพูด ใครมีความคิดส่วนตัวอะไรมาแชร์กัน โอเคนะ ไม่ได้ไม่ว่าอะไรเลยก็ไม่ได้ว่ามาคุยกันแบบสนุกสนุกโอเค ก็ที่จริงวันนี้ก็อยากให้สนุกอะแต่ คือเอาจริงๆว่ามันพูดทำรายการสนุกสนุกมันรู้สึกเฟลช่วงนี้สำหรับผมนะ เพราะว่า เรื่องนั่นแหละเรื่องในประเทศเราเนี่ย ก็พูดไม่ได้แต่ในเฟซส่วนตัวผมพูดอยู่ ในช่องไม่อยากพูด เรื่อง เอ้ย เหลืองๆเนี่ย ที่ขี้อ่ะอืม <laughs> นั่นแหละ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ อยากให้ sub ขึ้นเร็วๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผมด้วย ก็ ทุกคนในในช่อง โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ บ๊ายบาย โอเค มีอะไร คอมเมนต์มา